เดอะแก๊งเข้ามาแล้วทุกคน แก๊งอมิโค ขาดน้องโอมเนาะ อืม น่ารักอ่ะ คิดถึงสมัยก่อนที่น้องอยู่รวมกัน มีคอนเทนต์มั่งไปกินข้าวกันไป ทำอะไรกันกินไปเที่ยวกันไปไหนมาไหนด้วยกันน่ะ นึกถึงตอนนั้นน่ะ มันน่ารักดีแล้วมันสนุก แล้วตอนนี้เนาะก็อย่างว่าแหละ แต่ละคนก็บางคนก็ไปมีครอบครัวแยกย้ายกันไป บางคนก็อยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป อืม น่ารักอ่ะ พอเขามาเจอกันก็เนาะ แล้วใดๆคือแบบทุกคนสังเกตธนดลไหม บุ๋มว่า feel แบบเหมือนนาง เดินวนไปวนมาอยากมายืนอยู่ข้างปายอ่ะ ไม่รู้นะ จับผิดน้องแล้วหนึ่ง feel มันเป็นอย่างนั้นเดินวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ คือ เด็กเดอะแก๊งเขาก็อยากจะถามว่า เป็นอะไร จะเดินไปไหม จะเดินไปก็เดินไปอะไรประมาณนั้น ความรู้สึกอะทุกคนดูนางเดินวน เหมือนจะเดินไปหาปายก็เดินกลับดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย feel นั้นอะ เออความรู้สึกไง ไม่รู้ใครคิดเหมือนกันไหม
สองมือขึ้นมาสูงสูง สูงที่สุดในค่ำคืนนี้เลย พร้อมแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ Let's go
โอ้จะดอกสแบงมาถึงปลายแรงก็ล่วงโรยฝนบ่ตกบ่ห้อยบ่ถึงเวลาของฟ้าขอฝนคนที่อยู่ไกล ยามไม่ต่างไม่ดอนโอ้โอ้ นอ
โอ้โอ้
ยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องเขายังห่าวยังต้องเขายังตุ้มโฮมกันเฮ็ดบุญใจ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้านกันไรโอ้โห
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง
มาโอบกอดความรักที่เรายังคงที่เรายังไม่ลืม
มาโอบกอดความรักทำใจให้หายเหนื่อย ให้มันมาเป็นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองไฟก็ไม่ทุกข์มันตก
กอดกอดฟ้าคอยคนมันตกตกเป็นแค่ให้มันแข่งกันด้วยตกมวยมวยให้มันมวยมันมีโอ้โห
ไปเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
อยู่เมืองหลวงทำมาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาแล้วทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันกันสักครั้ง
กลับคืนมามันต้องสักที
โอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้
หน้าเวทีสองมือขึ้นมาข้างๆข้างๆจ้ะเตรียมตัวเต้นช่วยกันเตรียมตัวเต้นช่วยกัน เชื่อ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  หมาครับเกิดไปแล้วเสียไปแล้ว My friend อยากเป็นเจ้าฝูงต้องยิงประตูอย่าผ่อน อย่ามองช้าๆเดี๋ยวมาจะข้าไปก่อน กินแหบทุกครั้งไม่เบื่อหรือไง ช่วยกัน ชอบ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 มาคาเกิดเข้ามาแบบนั้นผู้หญิงอะไรแบบซ้ายและลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้
ใส่เกิด
ชอบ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 มาคาเกิดเข้ามาแบบนั้นผู้หญิงอะไรแบบซ้ายและลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้
ใส่เกิด
เสียงดังๆให้กับพี่เอ
สั่งเด้จักยันยังสุกหลังใส่สนอ ลบบังภาษาสำนีทราบจะสิบได้เป็นเลยบ่หมอ ใจบอแลนับเป็นรอสิบได้สนขึ้นเลยคำจังเชื่อ เสื้อโกเธอเดียวนะเพื่อนสาวบ่ได้มาเสียใจที่หลังเด้อ
Hey bro อยากเป็นเจ้าฝูงต้องยิงประตูอย่าผ่อน อย่ามัวช้าๆเดี๋ยวมาจะฆ่าไปก่อนว่าไงจ๊ะกินแห้งสักครั้งไม่เบื่อหรือไงตั้งตา
ชอบเธอ
ชอบชอบมาคาเกิดเข้ามาแบบนั้นผู้หญิงอะไรแบบซ้ายและลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้
ใส่เกิด
ชอบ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 มาคาเกิดเข้ามาแบบนั้นผู้หญิงอะไรแบบซ้ายและลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้
ใส่เกิด
ชอบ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 มาคาเกิดเข้ามาแบบนั้นผู้หญิงอะไรแบบซ้ายและลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้
ใส่เกิด
ชอบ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 มาคาเกิดเข้ามาแบบนั้นผู้หญิงอะไรแบบซ้ายและลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิด เสียงดังๆให้กับอามิโก้ เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย ยังไหวหรือเปล่าจ๊ะ หนึ่งผลงานเพลงเร็วต่อจากนี้ พ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่กำลังนั่งอยู่ Stand up please ลุกขึ้นมา เพื่อนในภาษาอีสานมีหนึ่งคำที่ชื่นชอบมากๆแต่มิตรภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้ และมิตรภาพที่เกิดขึ้นในด้อมด้อมนี้ครับ บักเสียวเอ้ย
อย่ามาอย่ามา
Let's go.
มึงสู้มาตลอดเพื่อนเอ๋ยมึงสู้ตลอดแต่ว่าชีวิตมันสู้กลับ มึงอยากได้ดีอยากหวานกันแล้วมันก็พังมาทุกอย่างให้สวย แล้วก็โดนไล่ออกถูกทิ้งที่ไม่ไม่บอกก็วันนี้ของมึงไม่สวย ต้องแต่กูไม่รวยมันก็คงต้องสวยหรือเปล่าเรื่องธรรมดามาผมทำนะ
เอาเพื่อนเอ้ยมึงสวยไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ้ยขอแค่เพียงบอกกูกูเหมือนเคยกูก็เป็นเหมือนมึงคือกัน
ขอโทษนะ
มึงต้องรอตรงไหน
เดี๋ยวกูพาไปยอมใจ วันที่ เป็นเพื่อนกันขอเป็นเพื่อนกัน โอ้ยโอ้ย
มือนี้มือสั่นมันบอดีมันบอแฮปปี้บอโอเคชีวิตห่างๆจากพังเพมันลมมันเซ่มันลานมุกอ่อนจังใจบ่ปันดีมันลงไปมีสังตายคือชีวิตเคยรัก มันคงกว่าเราเชียวหักเออ
มึงฟังกูจะ ของกู ชีวิตมีสุขมันก็ต้องมีเศร้ามีปูมีบางต้องมีน้ำตกอุปสรรคมีไว้เมื่อเราก็หวังมันจะเป็นตำนานที่เก่าครั้งในวงโลก
ตะวันดำแข็งโซดาไอ้เราแก้วนี้แฟนคำสัญญาไม่มีตรงไหนไม่มีตรงไหนแต่วันนี้มาหาพี่โก้ได้
เพื่อน มึงสวยไม่ไหวไอ้เพื่อนนะขอแค่มึง
พร้อมยัง
กูเหมือน
รอโชว์พร้อมกันสูงสูง
คือตาความ ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ
ก็ไม่เป็นไรเพื่อฉันหัวมัน
มึงนั่งรอตรงนั้น
เดี๋ยวกูพาไปยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใครเป็นเพื่อนกันเขาเป็นกันจะตาย
ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจก็ไม่เป็นไร
เพื่อนฉันหัวมันมึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใครเป็นเพื่อนกันเขาเป็นกันจะตาย
ขอบคุณครับ